สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับได้ พระหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์ใหญ่ A มาใหม่1องค์นะครับผม ก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ พระองค์นี้ก็จะผิวแบบ จี๊ดจ๊าดนะครับผม สวยงามนะครับ ก็สมเด็จนะครับเป็นพระนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี 28 ธันวา ปี 39 นะครับผม ก็เป็น พระที่ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับมีในสารระบบของทางวัดอย่างแน่นอนนะครับมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยเช่าไปแล้วสามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับผม อันนี้สมาคมรองรับนะครับ กล่องเดิมพร้อมสภาพดีนะครับ ทั้งพระทั้งกล่องนี่เรียกได้ว่าสภาพแชมป์นะครับผม แล้วองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ A เนื้อนวะโลหะผสมเหล็กน้ำพีนะครับผม พิมพ์ใหญ่ A นะครับศักดิ์ศรีนี่เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2นะครับของทางวัดช้างให้นะครับอนาคตดีมากนะครับผม เจตนาในการสร้างพระนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับเจตนาในการสร้างดีนะครับสองนะครับพิธีใหญ่นะครับผม พิธีรุ่นนี้นี่เป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ ตั้งแต่ปี30ตั้งแต่ปี22มาเลยนะครับผมจนถึงปี42นะครับพระรุ่นนี้พิธีเรียกได้ว่าใหญ่สุดนะครับผม โดยนะครับการปลุกเสกนี้มีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับมีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ เป็นพระแบบว่า สุดยอดพิธีใหญ่นะครับผมแล้วก็เนื้อหามวลสารเนี่ยเป็นนวะโลหะผสมเหล็กน้ำพีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวลสารที่ดีนะครับผม ก็ถือว่าครบองค์ประกอบนะครับ พระดีนะครับผมมวลสารดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยเป็นพระ ที่นะครับ ผม เช่ามานะครับ โชคดีมากนะครับที่องค์นี้เนี่ยเป็นพระ ได้เจอพระนะครับ ผิวแก่นาคนะครับผม พระผิวแก่นาค แดงทั้งองค์เลยนะครับ แล้วเป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับผม พระบล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หน้าพระนะครับ หน้าพระจะใหญ่ ลำตัวจะตันนะครับ จีวรไม่แฟบนะครับหน้าอกนี่ปึกเลยนะครับแขนจะใหญ่ บัวเนี่ยจะเด้งไม่มีแฟบเลยนะครับนี่คือพระบล็อกทองคำนะครับผม มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้ ทุกองค์นะครับผม พระหล่อด้านหน้านี่เต็มเปี้ยเลยนะครับ แล้วแดงแป๊ดเลยนะครับผม ผิวดีมากนะครับ แดงเลยนะครับแดงเลยเนี่ย นาคนี่เคลือบทั้งองค์เลยนะครับผม ถือว่าเป็นสุดยอดของผิวพระ ที่ได้มาขนาดนี้นะครับ ผมประกันให้นะครับว่าไม่มีการล้าง เอาไปกระไลใหม่อะไรทั้งสิ้นนะครับคืออันนี้เป็นพระเดิมจริงนะครับผม เป็นพระที่สวยแบบ เดิมสุดๆนะครับ ผิวเขาดีมากนะครับองค์นี้แดงแป๊ดเลยนะครับผม ที่ด้านหลังนะครับ แดงจี๊ดเลยนะครับองค์นี้ ที่ด้านหลังของบล็อกทองคำเนี่ย เขาจะไม่เป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับ เขาจะไม่เป็นหลุมเป็นแอ่ง จะทำให้ ต่อโค้ดได้ค่อนข้างชัดนะครับสำหรับบล็อกทองคำนะครับผม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้28 ธันวา 39แล้วก็โค้ดเถาะมหาพรหมด้านล่างเห็นไหมครับว่าพระเนี่ยแก่นาคจัดๆนะครับ ตอกเข้าไปข้างในเนี่ยเนื้อแดงแป๊ดเลยนะครับผม รอยตอกนะครับ บล็อกทองคำแก่นาคนะครับองค์นี้จี๊ดหลุมตรง2 นาฬิกาตรงนี้นะครับ เส้นขีดขนานพื้นโลกเล็กๆ 4-5 เส้นตรงนี้ เอียงมานี่จะเจอ2เส้นนี้นะครับผมจึ๊ด จึ๊ดตรงนี้นะครับ จำโค้ดให้ดีนะครับโค้ดที่ผมชอบนี่ เลข8จะต้องห่างทู่ๆหน่อยนะครับผม มันมีเก๊ตัวใหม่ออกมานะครับ เก๊ตัวใหม่นี้หอหีบกับลอลิงไม่ติดกันแบบนี้นะครับผม เห็นโดนกันไปนะครับ 5,000 6,000 7,000 นะครับก็ รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับเข้ามาดูก็เอาทริคของผมไปใช้ในการดูพระได้นะครับ ด้านข้าง หล่อเต็มเปี้ยจมูกโด่งเฟี้ยวแดงแป๊ดเลยนะครับเห็นไหมครับพระนี้แดงจริงนะครับ ผมจะไม่จับให้โดนข้างหน้าเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผิวเสียนะครับ ด้านข้างนะครับ ผิวแบบ เห็นไหมครับ เริ่มต้นปีนี้นะครับมกราก็ได้ของสวยมานะครับผม ด้านบนหล่อเต็มนะครับ ตรงนี้นี่จมูกเฟี้ยวเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับด้านล่าง มีรอยตัดแต่งช่อนะครับพอตัดช่อเสร็จเนี่ย ช่างก็จะทำการแต่งเจียนะครับผม นี่นะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ จี๊ดเลยนะครับพระองค์นี้จี๊ดมาก ผิวนี่ ออร่ามาเต็มนะครับผม ผิวแบบนี้นี่ ผมก็เช่าพระมาเยอะนะครับแต่ได้พระผิวแบบนี้มาองค์เดียวนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็คิดดูแล้วกันนะครับว่ามันงมเข็มแค่ไหนนะครับผมงมเข็มในมหาสมุทรนะครับแต่ยังไงก็เจอนะครับผม ก็ถ้าเล่นสายนี้เดี๋ยวก็ ต้องเจอนะครับต้องเจอนะครับแต่ว่า จะเจอน้อยหน่อยนะครับพระโซนนี้ ผิวนี่เขาสะอาดสะอ้านนะครับใครชอบพระผิวเรียบร้อยผิวโซนแก่นาคองค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับผม ไม่ควรพลาดนะครับองค์นี้ ถ้าชอบแบบ ผิวแดงๆจัดๆนะครับ จัดไปนะครับ องค์นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับแดงจริงอะไรจริงนะครับ ส่วนมากนี่เจอดำๆทั้งนั้นนะครับซัดเป็นส่วนเยอะนะครับผม แต่ดำของผมนี่ก็ดำคัดสวยมานะครับ แต่การที่จะแดงแบบนี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับผม จะเป็นแบบพระโซนที่เจอน้อยนะครับโซนที่เจอน้อย พระดีพิธีใหญ่มวลสารดีเจตนาการสร้างดีศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2นะครับแล้วองค์นี้เป็นพระบล็อกทองคำผิวแก่นาคซะด้วยนะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจของสวยๆนะครับ สวยแพงแรงจบ องค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 26,000 บาทนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพรับประกันว่าผิวเดิมนะครับเอาไปส่งประกวดกรรมการไม่รับบอกว่าเก๊คืนเงินเต็มจำนวนเอาไปออกบัตรไม่ผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีปัญหาอะไรคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่มีหล่อแหละนะครับผม สวยแพงแรงจบนะครับนานๆนะครับจะเจอพระผิวแบบนี้สักองค์นะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบนะครับพระสวย ก็จัดไปนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ